ที่ชนะที่อดทนได้เป็นผู้ชนะ ที่อดทนไม่ได้นั่นเป็นผู้แพ้ แพ้แก่กิเลสเต็มตัวและไม่เท่านั้นก็จะแพ้แก่คนได้ด้วยกันเต็มตัวขึ้นมาอีก ขอให้บูชาความอดทน เรื่องเกี่ยวกับความอดทนของพระพุทธเจ้าในอรรถกถาในชาดกนี่มันมากเหลือเกินอดทน เมื่อพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องความอดทนถึงขนาดที่ว่า ถ้าเขา จับมา ให้เอาเลื่อย หรือเอาเชือกหนังแข็งมีคมก็ได้พันแข้งก็แล้วชักถูไปถูมา มันบาดหนังเข้าไปเจ็บปวดก็ทนได้ไม่โกรธบาดเนื้อเข้าไปก็ทนได้มันไม่โกรธไอ้คนเลื่อยนะ กระทั่งมันเลื่อยถึงกระดูกมันเจ็บที่สุดมันก็ทนได้มันไม่โกรธจนกระทั่งถึงเยื่อในกระดูกมันก็ทนได้มันไม่โกรธ นี่ทนได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่าเป็นสาวกของเรา ถ้าใครไม่ยอมทนคนนั้นไม่เป็นสาวกของฉันคือของพระพุทธเจ้านะ นี่ท่านชักชวน เรื่องความอดทนถึงขนาดนี้ เรื่องอื่นก็ยังมีอีกมากมาย ทุกศาสนาก็สอนเรื่องความอดทนในทางทำความดี ด้วยกันทั้งนั้น เราหัดอดทน ไปตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆสอนลูกเด็กๆทารกให้เขารู้จักความอดทนในการทำงานมันก็ต้องเหนื่อย ในการสังคมซึ่งกันและกันมันต้องกระทบกระทั่งด่าทอทะเลาะวิวาทไปตามแบบของไอ้คนเหล่านั้นเราต้องอดทน และเราจะต้องเป็นฝ่ายชนะ ผู้รุกรานจะต้องเป็นฝ่ายแพ้เสมอในที่สุด ในเรื่องทำมาหากิน ที่มันยากจนไม่พอกินเพราะไม่อดทน ถ้าอดทนมันก็จะทำได้มันก็จะมีกิน มันก็จะต้องเหลือกิน เดี๋ยวนี้ยากลำบากสักหน่อยก็ไม่เอาแล้ว เพราะว่าไม่อยากทำงานมันมีอยู่ก่อนแล้ว พอทำงานก็ลำบากก็ไม่อดทนก็เลิกเสีย เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในโลกมากในเรื่องความไม่อดทนของมนุษย์ ค้นคว้าหาไอ้สิ่งทุ่นแรงเครื่องจักรทุ่นแรงมาใช้แทนนี่ คิดว่าเป็นผลดี ในที่สุดมันตลบหลังเป็นผลร้ายทั้งนั้น เกิดปัญหานานาประการเกี่ยวกับเรื่อง การเครื่องทุ่นแรงเข้ามาทำให้มนุษย์ พวกหนึ่งก็ขี้เกียจก็ไม่ต้องทำงาน แล้วพวกหนึ่งก็ใช้เป็นเครื่องเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นเรื่องยุ่งไปหมด เรื่องทำนาด้วยเครื่องจักรเนี่ย เขาว่าดี เดี๋ยวนี้ก็ชักจะรู้สึกแล้วว่าสู้ทำนาด้วยควายไม่ได้ บางทีทำนาด้วยคนอย่างสมัยดึกดำบรรพ์ยังจะดีกว่าซะอีก มันจะมีงานทำเต็มมือกันทุกคนมีกินมีใช้สม่ำเสมอไม่เหลื่อมล้ำต่ำสูงนี่ มันยังมีความดีอย่างนี้ ขอให้อดทน และเมื่ออดทนให้รู้สึกเป็นสุขสนุกสนานไปเลย มันก็ไม่มีปัญหา ไม่ใช่เสียเกียรติไม่ใช่ขี้แพ้ไม่ใช่โชคร้าย อันนี้พอเหนื่อยก็สักหน่อยก็เห็นเป็นเรื่องเสียหายเป็นเรื่องโชคร้ายเป็นเรื่อง เกลียดชัง ก็เลยไม่ต้องอดทนกันไม่รู้จักความอดทน ไม่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ต้องรอได้ จึงจะประสบความสำเร็จ